สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องรถขุดเล็กร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พามาดูคลิปการทำงานของเจ้าซันนี่ของเรานะคะ น้องตังตังของเรา งานนี้เป็นงานที่2ของวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงค่ะ คืองานแรกของพวกเราจะเป็นขุดหลุม footing อยู่จตุนะคะ จตุพักพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แต่พวกเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อยู่คนละโยชน์เลยค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วนะคะ คือลูกค้าก็บอกมาให้แน่มาให้แน่ก็จะได้มาเลยค่ะ ตอนแรกก็มีงานรออีกงานที่สองเหมือนกันก็โทรไปเลื่อนเขาค่ะ ก็เลยเป็นมาขุดหลุม footing อยู่นี่ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลย แต่ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ยังคิดถึงเราที่ยังเรียกใช้บริการเราค่ะ นี่ก็ขุดหลุม footing 20 กว่าหลุมค่ะ น่าจะยกวันที่ 12 ได้ค่ะ ถามเจ้าของบ้าน ดินก็ขุดง่ายนะคะ เป็นดินที่เพิ่งถม น่าจะเพิ่งถมนะคะ หน้าดินน่ะขุดง่าย แต่ว่าเวลาขุดลงไปแล้วเจอสมบัติค่ะ คือเป็นบ้านเก่าอะค่ะ บ้านที่เพิ่งรื้อเสร็จ ขุดลงไปประมาณเมตรยี่ก็จะเจอ มันเป็นพื้นบ้านเป็นกระเบื้องค่ะ ใช่ มันก็จะขุดยากนิดนึง ปกติเขารื้อบ้านเขาเคลียร์ริ่งอย่างนี้เนาะ เขาต้องเอาแยกหรือว่าจะเป็นรถแมคโครเล็กเนี่ยเอามาแยก มันก็จะง่ายสะดวกในการที่ เราทำงานขั้นต่อไปก็คือขุดหลุมนี่แหละค่ะ ทำงานขุดหลุม footing นี่แหละ ขุดไปก็จะได้ไม่เจอสมบัติ มันเป็นพื้นกระเบื้อง เป็นพื้นบ้านเก่าค่ะ มันก็ขุดยากนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะ เนี่ยกำลังมาดูว่า จะขุดได้แค่ไหน จะแค่นี้จะได้ไหม พี่ผู้รับเหมาก็บอกว่า ลองเอาบุ้งกี่เฉาะเฉาะดูเผื่อมันแตก อย่างนี้ เผื่อขุดต่อลงไปได้อีก เผื่อมันบางอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ เราก็ทำให้เลยค่ะ คือไม่ได้มีปัญหา สั่งได้ค่ะ คนขับรถของเราสั่งได้ พูดง่ายค่ะ ใจเย็น รถก็แอบสงสารรถอยู่นะคะ คือรถเราก็ใหม่เนาะ ก็เพิ่งออกมาอย่างงี้ เราแบบมากระแทกอย่างงี้ มันก็สั่นสะเทือน สะเทือนรถแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันคือการทำงาน เราก็เต็มที่กับการทำงานอยู่แล้วค่ะ เราทำเต็มที่ให้ลูกค้าประทับใจ เรารักในงานบริการค่ะ งานบริการคืองานของเรานะคะ สรุปก็คือเฉาะไม่ได้ไม่แตกค่ะ ก็ผู้รับเหมาก็บอกว่า เอาตลับเมตรมาวัดดูก็เอาแค่นี้แหละครับ ได้อยู่แล้ว ได้อยู่หรอกครับ ก็ตามผู้รับเหมาเลยค่ะ ว่าได้ก็ได้ค่ะ แต่แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ผู้รับเหมาเจ้านี้ หล่อ น่ารักใจดี friendly มากค่ะ เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> แต่แปลกนะคะ ตรงหลุมแรกข้างหน้าน่ะ มันเป็นคาน มันยังเฉาะได้อะ คือเฉาะแล้วมันก็แตก มันก็ขดได้อะค่ะ แต่ว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นพื้นบ้านเฉยๆนะ ไม่หนาจังเลยอะ เฉาะเอา ฟันมุ้งกี่เฉาะก็ไม่แตก ตาเจ้าของบ้านแกก็ว่า มันก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวมัน บางๆเองก็เฉาะแตกได้อะไรอย่างงี้ แต่มันก็ไม่แตก ไม่เฉาะ แต่คานน่ะขึ้นมาได้นะคะ เนี่ย บอกว่า คนขับรถของเราใจเย็นนะคะ แต่งหลุมอย่างสวยงามเลยค่ะ คือแบบ คนงานมาทำงานคือเดินสบายเลยค่ะ รูปหลุมแต่งปากหลุมให้สวยงามเลยค่ะ เราก็ทำให้เต็มที่กับที่เขาไว้ใจ ที่จะเรียกใช้บริการพวกเรานะคะ เต็มที่กับ เงินที่ลูกค้าเสียมานะคะ สวยไหมคะ สวย ขอบคุณมากนะคะที่เรียกใช้บริการพวกเรา สามารถติดต่อหรือดู รูปภาพการทำงานของเราได้ที่เพจ Facebook รถขุดเล็กร้อยเอ็ดได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามติดต่อได้ที่เบอร์ 086-454-9358 ค่ะ เรารับงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ เนี่ย เวลาพวกเรามาทำงานพวกเราก็จะใส่สาลี่มาอย่างนี้นะคะ ก็ลากกับรถกระบะมาค่ะ หรือจะเป็นน้องลิลลี่ของเรานั่นเอง ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ